สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 จากนักร้องลูกทุ่งที่มาแรงในตอนนี้ คุณเนสกาแฟศรีนคร ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าคุณเนสกาแฟได้มาแบ่งปันเลขเด็ดรัฐบาล ถูกถึง 4 งวดติดแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้คุณเนสกาแฟจะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
รางวัลที่หนึ่ง คอยถึงรางวัลที่หนึ่ง
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากคุณเนสกาแฟด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ